เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีงานแถลงข่าว โครงการร้อยใจไทยรวมพลังแผ่นดินโดยสยามอยู่ดีกินดี โดยมีคุณธนพร ศิริบานเย็นเป็น ประธานโครงการนี้นะคะ โครงการนี้จัดขึ้น แถลงข่าวที่ผ่านมาโดยมี ห้างร้านต่างๆ แล้วก็องค์กรที่เป็นเกี่ยวกับการกุศลมากมายเลยนะคะ ที่เข้าร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย ก็ถือว่า สนับสนุนโครงการเป็นอย่างดีเลยนะคะ โครงการจะมีการจัดจำหน่ายหมวกนะคะ ซึ่งมีตราสัญลักษณ์พระบรมราชาภิเษกของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ ซึ่งได้ข่าวว่าจะมีการ run number ซึ่งเป็น number หนึ่งเดียว จะไม่มีซ้ำแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ข่าวคืบหน้ายังไง ห้องข่าวชาวบ้านจะมาแจ้งข่าวให้ทราบอีกทีนะคะ